ในบ้านเรานะมีผู้ป่วยเป็นเบาหวานประมาณ สี่ล้านแปดแสนคน เป็นตัวเลขประมาณการนะครับ เขานับรวมผู้ที่ไม่อยู่ในระบบสาธารณสุขอย่างเป็นทางการด้วยนะ แต่ว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไร้ท่อ ซึ่งถือว่าเชี่ยวชาญด้านเบาหวานโดยตรงเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สามร้อย คนเอง ถ้าเราเอาตัวเลขมาหารก็ได้คนไข้ หนึ่งหมื่นหกพัน คนต่อหมอหนึ่งคน เราได้ยินเรื่องคนเป็นเบาหวานมาว่า ต้องควบคุมอาหารเป็นพิเศษนะ กินตามอำเภอใจไม่ได้ บางคนถึงขั้นต้องกินยาและฉีดอินซูลินทุกวันตลอดชีวิตเลย ด้วยสัดส่วนหมอต่อคนไข้แบบเนี้ย หมอท่านไม่สามารถมาดูแลคนไข้อย่างละเอียดทั่วถึงแน่นอนครับ เราก็เลยต้องมาหาความรู้เพื่อดูแลตัวเอง เบาหวานมันไม่ใช่แค่ค่าน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ แต่ว่าโรคแทรกซ้อนของคนเป็นเบาหวานเนี่ยที่อาจตามมาอย่างเช่นแผลหายช้า โรคไต โรคหัวใจ สมองเสื่อม บางคนถึงขั้นต้องตัดแขนตัดขา ตัดหัวแม่เท้ากันเลยทีเดียว เพราะว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดในอวัยวะส่วนปลายด้วย บางคนเป็นต้อกระจก ต้อหิน ทำให้ตาบอดไป มันมีโรคร้ายอื่นๆที่เกี่ยวพันกับเบาหวานอีก ทำให้เราต้องดูแลตัวเองและคนที่เรารัก ให้ห่างไกลจากโรคนี้นะครับ เราควรไปตรวจเลือดเช็คสุขภาพกันอย่างน้อยปีละครั้งนะครับ ได้ผลเลือดมาก็ลองเช็คค่าน้ำตาลในเลือดหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง ดูที่ค่า FBS หรือว่า FPG นี่ครับ นี่คือค่าน้ำตาลในเลือดหลังจากงดอาหารมาตั้งแต่เที่ยงคืนก่อนก่อนตรวจ หลังจากนั้นเรามาดูที่ค่า a1c นะครับว่า เป็นยังไง ค่านี้จะบ่งบอกถึงพฤติกรรมการกินของเราใน สี่ เดือนที่ผ่านมา ถ้าใครคิดว่าเราจะงดหวานไม่กี่วันก่อนตรวจเพื่อให้ค่าเลือดผ่าน ก็จะโดนจับได้นะครับ เพราะว่าค่านี้จะแสดงค่าน้ำตาลที่เคลือบเม็ดเลือดแดงอยู่ ซึ่งมันจะดูย้อนหลังไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน กรณีนี้เนี่ยได้ค่าน้ำตาลในเลือดเกิน หนึ่งร้อย มาเล็กน้อย แล้วก็ค่า a1c เกือบถึง ห้าจุดเจ็ด อยู่แล้ว หมออาจจะแนะนำว่าคุณไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินหน่อยนะ งดสูบบุหรี่อย่ากินเหล้านะ เข้านอนให้เป็นเวลานอนเยอะๆหน่อย ออกกำลังกายซะบ้าง แล้วก็ลองกลับมาดูค่าเลือดกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมว่า เราอย่าชะล่าใจนะครับ เราต้องมองเป็นสิ่งสำคัญเร่งด่วนเลย เราต้องปรับ เปลี่ยนทันทีก่อนมันจะสายเกินแก้ ด้วยการแพทย์ของต่างชาติที่เจริญรุดหน้าครับ ก็จะมีหมอที่เชี่ยวชาญด้านเบาหวาน เปิดเผยเกี่ยวกับวิธีคุมอาการเบาหวานโดยไม่ต้องใช้ยา เราอาจจะเลือกวิธีที่เหมาะกับเรารับมือกับภาวะเบาหวานที่เราเป็นอยู่ หรือเพื่อป้องกันการเป็นเบาหวานเสียแต่เนิ่นๆนะครับ เราลองมาเรียนรู้หัวข้อต่อไปนี้กันนะครับ เรารู้กันอยู่ว่าเบาหวานยังไม่มียารักษาให้หายขาดนะ แล้วก็เบาหวานมีสองชนิด เบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยคนเป็นน้อยกว่าชนิดที่สองมากๆเลย อยู่แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเป็นเบาหวานทั้งหมด แต่ เบาหวานชนิดนี้เด็กเป็นได้ผู้ใหญ่เป็นดี เด็กอายุ สิบสอง ปียังเป็นได้เลยครับ สาเหตุยังไม่รู้เลยครับว่าจะเป็นเพราะพันธุกรรมหรือว่ามีไวรัสบางอย่างเข้าไปรบกวน หรือว่าทำลายการสร้างอินซูลินในตับอ่อนทำให้ร่างกายเผาผลาญกลูโคสไปเป็นพลังงานให้เซลล์ไม่ได้ เราดูรูปประกอบหน่อยครับ เมื่อเรากินอาหารเข้าไป กระเพาะเราก็ย่อยอาหารได้เป็นน้ำตาลกลูโคสซึ่งมีขนาดเล็ก พอที่จะผ่านเข้าไปในเซลล์ได้ และจะเป็นพลังงานของเซลล์ นี้กลูโคสก็เดินทางไปยังเซลล์ต่างๆ ทางกระแสเลือด เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดค่าน้ำตาลในเลือด เราก็วัดค่ากลูโคสนี่แหละครับ แต่กลูโคสเข้าไปในเซลล์โดยตรงไม่ได้ พอเลือดที่มีน้ำตาลไปถึงตับอ่อน ตับอ่อนก็รู้ว่ามันมีหน้าที่ก็คือต้องส่งลูกกุญแจไขประตูเซลล์ไปกับกระแสเลือดด้วย และลูกกุญแจที่ว่าก็คือสารอินซูลินนะครับ การทำงานปกติของร่างกายคือกลูโคสเข้าไปถึงเซลล์พร้อมอินซูลิน อินซูลินทำหน้าที่ไขประตู กลูโคสเข้าไปในเซลล์เผาผลาญเป็นพลังงาน แล้วก็ทำหน้าที่ปกติต่อไป แต่ปัญหาเบาหวานชนิดที่หนึ่งก็คือตับอ่อนมันไม่ยอมสร้างอินซูลิน เพราะอัลฟาเซลล์ในตับอ่อนที่มีหน้าที่สร้างอินซูลิน มันไม่ยอมทำงาน พอกลูโคสไปถึงเซลล์ก็ติดแงกอยู่ที่หน้าประตูครับ ไม่มีลูกกุญแจมาด้วยเนี่ย เข้าไปข้างในไม่ได้ เซลล์ขาดพลังงาน เลยวิงเวียนอ่อนเพลีย แบบเนี้ยต้องพึ่งหมอพึ่งยาเท่านั้น ผู้ป่วยต้องได้รับอินซูลินจากภายนอกเข้าไปเป็นลูกกุญแจ ไขพากลูโคสเข้าไปในเซลล์ครับ ทีนี้เบาหวานชนิดที่สอง ส่วนใหญ่เกิดกับคนที่มีอายุหน่อย เพราะว่าสาเหตุมันมาจากพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตที่ติดต่อกันมาเป็นเวลานานๆ แต่ปัจจุบันนี้คนเป็นเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยอายุน้อยลงนะ เพราะว่าพฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนไปนะครับ เบาหวานชนิดที่สองมันเป็นอย่างนี้ครับ ปัญหาคือลูกกุญแจมันด้าน ตับอ่อนยังสร้างอินซูลินอยู่ แต่ไขประตูเซลล์เข้าไปไม่ได้ มันเลยเรียกว่าเป็นภาวะดื้ออินซูลิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละครับ มันเกิดจากอะไรยังไม่รู้แน่เลย แต่ว่ามันจะมีตำราที่บอกว่าไขมันเป็นสาเหตุนะ มันเข้าไปอุดรูกุญแจ อ่า อันนี้ก็เป็นตำราที่หนึ่ง อีกอันก็บอกว่า เพราะว่าแป้งและน้ำตาล บอกว่าผู้ป่วยกินอาหารพวกนี้มากเกินไป ทำให้ต้องหลั่งอินซูลินบ่อย และแต่ละครั้งเป็นปริมาณมากๆ ทำให้เซลล์อิ่มจนอ้วกไม่สะดวกเปิดประตูรับ ก็เธอป้อนอาหารฉันมากเหลือเกินเนี่ย มากจนรับไม่ไหวละ เธอกินเยอะแต่ก็นั่งนั่งนอนนอน ฉันไม่รู้จะเอาพลังงานไปทำอะไร ฉันเลยปิดประตูรับกลูโคสซะเลย ปล่อยให้กลูโคสไหลอยู่ในกระแสเลือดอยู่ไงนะครับ นี่กลูโคสมันก็จะไปทำปัญหากับหลอดเลือดกับไตหรือว่าอวัยวะอะไรอย่างอื่น ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันไม่รับละ ไม่รู้ไม่สนใจว่าจะมีกุญแจไขมากี่ดอก ก็ด้านไปเถอะนะ อันนี้คือเรียกว่าเป็นภาวะดื้ออินซูลิน ส่วนอีกแบบหนึ่งผมเรียกว่าตับอ่อนสร้างอินซูลินเยอะจนระอาเลยพากันหยุดงาน พอเรากินแป้งกินหวานเยอะ ตับอ่อนต้องสร้างอินซูลินเยอะๆเข้า ก็อาจจะ หยุดสร้างอินซูลินไปซะดื้อๆเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะทำให้เบาหวานชนิดที่สองกลายเป็นเบาหวานชนิดหนึ่งได้ ก็คือต้องพึ่งอินซูลินจากภายนอกตลอดไป และจะต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วย ส่วนสาเหตุและกระบวนการเกิดเบาหวาน ก็จะมีหมอกลุ่มหนึ่งที่เขาถือตำราเล่มหนึ่งก็คือหมอไมเคิลเกรเกอร์เนี่ยที่โด่งดังมาจากหนังสือ How Not to Die นะที่เขาเขียนเขายึดผลวิจัยเมื่อเกือบร้อยปีที่แล้ว ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับว่า อาหารไขมันสูงเป็นสาเหตุของเบาหวานชนิดที่สอง แต่หมอคนนี้ยึดแนวทางการรักษาแบบกินพืชกินผักเป็นหลัก ท่านเลยไม่เอาพวกไขมันหรืออาหารที่มาจากสัตว์เลยครับ ในขณะที่หมอซาร่าฮัลเบิร์กเนี่ยมาแบบตรงข้ามเลยครับ หมอบอกว่า ข้อมูลบอกชัดๆนี่ว่าคาร์โบไฮเดรตกระตุ้นอินซูลินสุดๆเลย ตามมาด้วยโปรตีนในขณะที่ไขมันกระตุ้นอินซูลินน้อยจนแทบไม่กระตุ้นเลย เพราะฉะนั้น เราจะเชื่อใครดี ในข้อสองนี่บอกว่าวิธีการที่ทำกันมาอาจจะแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะครับ หมอซาร่า บอกว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าเราจะจัดการกับเบาหวานเนี่ยให้เราทำตรงข้ามกับที่ เอ ดี เอ Guideline ได้บอกไว้นะ เอ ดี เอ Guideline ก็คือหนังสือแนวทางเวชปฏิบัติสำหรับเบาหวานของสมาคมเบาหวานสหรัฐอเมริกา คิดว่าหนังสือเนี่ย เขาออกมาทุกปีแหละครับ บ้านเราก็แปลสรุปมาให้หมอใช้เหมือนกัน เนื่องจากวิธีการจัดการเบาหวานคือ ใช้ยาและอินซูลิน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเวลาตรวจก็จะมีค่าน้ำตาลในเลือดสูง เพราะมันเข้าไปในเซลล์ไม่ได้ มันก็ไหลวนอยู่อย่างนั้น หมอก็ให้ยาลดน้ำตาลในเลือด โดยยาจะออกฤทธิ์กระตุ้นตับอ่อนให้ผลิตอินซูลินเพิ่มขึ้น อาจจะมีอาการข้างเคียงเช่นมีผื่นที่ผิวหนังแน่นท้อง แต่ที่พบได้บ่อยก็คือภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำครับ จากน้ำตาลสูงๆกินยายาออกฤทธิ์ น้ำตาลต่ำลงเพลียอีก ดังนั้นสิ่งที่เขาแนะนำเมื่อกินยากลุ่มนี้ก็คือให้พกลูกอมน้ำผลไม้หรืออาหารพกแป้งติดตัวไว้เพิ่มน้ำตาลด้วยครับ ก็คือพอน้ำตาลสูงให้ยาลดน้ำตาล พอพอน้ำตาลต่ำด้วยยาอีกก็ กินน้ำตาลเพิ่มเข้าไป มันก็วนไปอยู่อย่างเงี้ยครับนึกออกไหมครับ แต่ความหวังยังมีนะ ถ้าอยากอยู่แบบ ไม่ต้องพึ่งหมอและพึ่งยา อันนี้เราคุยกันเฉพาะ กับเบาหวานชนิดที่สองนะครับ คือเบาหวานเนี่ยหมอเขาไม่ได้ใช้คำว่ารักษานะ เขาไม่ได้ใช้คำว่า cure หรือ heal นะเขาใช้คำว่า reverse ซึ่งหมายถึง การย้อนกลับหรือว่าพลิกผัน เราสามารถอยู่กับมันได้อย่างปกติโดยไม่ต้องใช้ยา แล้วก็ค่าเลือดก็สามารถกลับมาอยู่ในค่าที่เป็นภาวะปกติได้ หมอที่คิดจัดการกับเบาหวานมักจะไม่ใช่หมอที่ใช้ทางหลักในการรักษาหรือหรือว่าเป็นการใช้ยาในการจัดการนะครับ หมอที่สนใจการรักษาสุขภาพแบบองค์รวมเนี่ยเขาจะให้ความเห็นว่าเบาหวานไม่ใช่โรคหรอก มันเป็นการปรับตัวของระบบในร่างกาย เพราะฉะนั้นอวัยวะยังทำงานเป็นปกติ แต่ว่าร่างกายเราตอบสนองต่อบางอย่างต่างออกไป มันเป็นภาวะ homeostasis ซึ่งแปลว่าสมดุลหรือ balance เมื่ออาหารมากพอกลไกการทำงานของร่างกายก็ จะปิดนะเพื่อปกป้องร่างกายจากอาหารที่พลังงานสูงที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน การทำงานของร่างกายเราเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากบรรพบุรุษของเราเมื่อหลายหมื่นปีก่อนนะครับ ร่างกายไม่พร้อมกับการตื่นมากินน้ำชา coffee latte คาปูชิโน่ตามด้วยขนมปังจากเบเกอรี่เจ้าโปรด หรือว่าไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้า น่ากินทั้งนั้นเลย กลไกยังเคยชินอยู่กับการตื่นมาล่าสัตว์ ได้ออกกำลังขยับแข้งขยับขา หุงหาอาหาร ก่อนได้กินอาหารมื้อแรก ดังนั้นเมื่อปัญหามันมากับอาหารก็ต้องแก้ด้วยอาหาร แต่หมอที่คิดว่าเบาหวานมันเกิดมาจากไขมันก็จะแนะนำให้เรากินแต่ผัก และเมล็ดธัญพืช งดเนื้อ งดไข่ งดโปรตีน งดไขมันที่มาจากสัตว์ ในขณะที่หมออีกกลุ่มนึงก็บอกว่างดไปเลยน้ำตาลกับแป้งอ่ะให้ใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงานหลักของเซลล์แทนไปเลย กลุ่มนี้เขาจะแนะนำการกินอาหารแบบคีโต ถ้าเราจะเถียงว่าอ่ะกลูโคสเป็นอาหารหลักของเซลล์สมองนะ ถ้าขาดแป้งและน้ำตาลเราอยู่ได้เหรอ หมอก็อาจจะแนะนำแบบขำๆนะครับว่าอ่ะงั้นเธอก็ลองไปถามชาวเอสกิโมดูสิว่าอยู่มาได้ยังไง เพราะเอสกิโมกินแต่สัตว์ที่ล่ามาได้ไม่ได้ปลูกถั่วปลูกข้าว และอาจจะบอกว่าหมอก็เคยได้ยินแต่คำว่ากรดอะมิโนจำเป็นที่มาจากโปรตีนนะและกรดไขมันจำเป็นที่มาจากไขมัน ไม่เคยได้ยินคำว่าแป้งจำเป็นน้ำตาลจำเป็นเนี่ยนะ เอ แล้วเราจะเอาไงดี ถ้าเรากินแบบมังสวิรัติหรือว่าวีแกนอยู่แล้ว แล้วเราไม่เป็นเบาหวานมันก็ดีอยู่แล้วครับ เรากินคีโตอยู่แล้ว และไม่มีปัญหากับเบาหวาน มันก็ดีครับ แต่ถ้าเราไม่ชอบสองวิธีนั้นแต่เป็น เบาหวานอยู่ หรือแค่อยากจะดูแลสุขภาพมากขึ้นเป็นพิเศษล่ะทำไงดี หมอเจสันฟังนะครับ บอกว่าเขาจัดการกับเบาหวานได้อยู่หมัดด้วยวิธี IF หรือ Intermittent Fasting ก็คือการอดแบบจำกัดช่วงเวลา ใครที่ไม่รู้จักวิธีนี้ก็ลอง search ข้อมูลใน Google ดูนะครับ เขาจะแนะนำให้เรากินเป็นช่วงเวลาอดในช่วงเวลาหนึ่งในแต่ละวัน วิธีนี้จะช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าให้ร่างกายได้ด้วย ผมเนี่ยชอบวิธี IF เนี่ยแหละ เพราะว่ายังกินของที่ชอบได้อยู่ เป็นการอดเป็นช่วงๆ ช่วยเราลดเวลาที่วุ่นวายไปกับการหาของกินได้ มันพอดีพอดีสำหรับผมนะ ส่วนข้อแนะนำอื่นๆ เราก็ควรจะตัดน้ำตาลไปเลย ผลไม้รสหวานก็เป็นแหล่งของน้ำตาล ลดหรืองดอาหารที่เป็นแป้งรวมถึงได้ข้าวด้วยนะ กินผักมากที่สุดเท่าที่อยากกิน กินถั่วเปลือกแข็ง น้ำมันมะกอก อะโวคาโด เลี่ยงอาหารที่เป็น low fat นะ พวกที่บอกว่าปราศจากไขมันหรือไรพวกเนี้ย เพราะถ้าเขาเอาไขมันออก เขาจะใส่คาร์โบไฮเดรตลงเข้าไปแทน ให้เรากินโปรตีนจากเนื้อสัตว์พอดีพอดี เลือกที่เขาเลี้ยงอย่างธรรมชาตินะ ให้มันกินอาหารตามธรรมชาติ พวกหญ้าพวกผักพวกเนี้ย ไม่ใช่ไปกินแบบที่เขาเลี้ยงให้อ่อนแอ ให้เนื้อนุ่ม ให้ไขมันแทรกในเนื้อ โดยให้สัตว์กินของแปลกๆ เลี้ยงด้วยวิธีแปลกๆนะ สุดท้ายเราอย่าลืมนะครับว่าลางเนื้อชอบลางยานะ ยาที่ดีหรือว่าวิธีที่ดีของเราอาจจะไม่เหมาะกับคนทุกคน เราต้องลองดูวิธีที่เหมาะกับตัวเองนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปจะมาเจาะในรายละเอียดเรื่องของการปฏิบัติตัวในแต่ละวิธีนะครับ เราลองเรียนรู้เพิ่มเติมจากการทดลองนะ เพื่อตัวเองแล้วเราก็แบ่งปันความรู้ที่เรามีให้กับคนรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตในทุกวัน ถึงแม้เราจะเป็นเบาหวาน เราก็อยู่กับมันอย่างมีความสุข และคนที่ไม่เป็นเบาหวานก็อยู่อย่างห่างไกลเบาหวานด้วย